คำถามยอดฮิตของเมืองสะกลคือสะกลกินหมาบอแม่นจ้าขิมก็เป็นหนึ่งเน้่นน่นแต่ขิมมากินแต่หมาน้อยเพื่อที่มีอาคติกับเรล่องนี้ฟังให้จบเด้อขิมมีเฉลยท้ายขีปเมื่นี้ขิมกระซิมาเอ๊ก้อยหมาน้อยจ้าขั้นตอนแรกขิมกระซิบป,ป่นปลาก่อนเด้อพี่น้องป่าที่ขิมป่นมีขิมไซป,ป่าทูต้มเสื้อน้ำปลาแดะล้กก็มาคิดแล้กก็มาใบากลางอ้อแล้วกระตํำเฮือแล่เฮอละแล้วขิมกระซิบสเสิร์ฟผงนเสิร์ฟมาคิด แล้วกาน้ำปลาแดที่ต้มซุกแล้วต่อมาขิมจะซิมาคั้นหมาน้อยจ้าต้องเบอร์ที่ขิมจับอยู่ก็คือเบอร์หมาน้อยคั้นเสื้อเบอร์อรยานางขั้นตอนนี้เฮือนผู้เลิมีถุงแหง,งหรือถุงสังกะทันเอามาเสิร์ฟได้จะไม่ได้เสียเวลาของย่องเสร็จแล้วก็ฟ้าตักป่นป่าลงไปแล้วก็เสิร์ฟมาขีเสิร์ฟเข้าโค,โคเสิร์ฟผงโนแล้วก็เสิร์ฟปลาแดะลงไปต่อมาก็เสิร์ฟสาราพาดัดสม,มุนไพรลงไปผู้เลยอ,อยากกินพิลึก็เอาเสิร์ฟได้เด้อแล้วก็ฟ้าคาลรนคาลรนขิมซิ น้ำป่าเสอร์จ้าเสร็จแล้วก็ตักเสอร์โยทยปะทิมไว้ประมาณสิบนาทีหมาน้อยจังเป็นโตจ้าเป็นอันเสซสิ้นจ้าลาบหมาน้อยมาเดอ้อพี่น้องมากินน้ำเด๋วยววนน้อยจ้าขอคนสะกดที่กินหมาห้องห้องกินจะเป็นคนสะกดที่ไม่กินหมา